ครับ สวัสดีครับ มาพบกันใน อี พี ที่ ห้า นะครับสำหรับการลง Windows เจ็ด นะครับ อี พี นี้ก็จะพูดถึงการลงโปรแกรมนะครับ Ultra ISO นะครับ เพื่อเปิดไฟล์นามสกุล .iso นะครับ มันก็จะเหมือนกับการจำลองว่าเราใส่แผ่น ซี ดี เข้ามาในเครื่องนะครับ ข้อดีของการจำลองใส่ใส่แผ่น ซี ดี เนี่ยคือไฟล์ที่ผมจะทำเป็นนามสกุล .iso ขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันนะครับ พวก ไวรัสนะครับ หรือโปรแกรมฆ่าไวรัสที่มันจะมากินนะครับ ตัวโปรแกรมที่เราจะโหลดมาติดตั้งเนี่ย เพราะว่าตัวโปรแกรมสแกนไวรัสบางตัวเนี่ยครับ สร้างมา เพื่อมองหา ไฟล์ที่ใช้นะครับในการลงนะครับในการลง Windows หรือว่าลงโปรแกรมที่มีนามสกุล .exe อย่างที่ผมบอกพี่ๆไปนะครับ exe เห็นไหมครับ ถ้าเรามันสแกนเจอไฟล์ไหนที่มีนามสกุล .exe ปุ๊บ มันมีคำสั่งให้ลบทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกรณีที่เราก๊อป ตัวโปรแกรมในการลงนะครับ เราไปโหลดจากหน้าเว็บมาปุ๊บนะครับ เมื่อโปรแกรมสแกนไวรัสมันสแกนหาเจอมันก็จะลบของเราทิ้งทำให้เราใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลย ทำเป็น ไฟล์นามสกุล .iso ขึ้นมานะครับ เพื่อ เวลาใช้งานเนี่ยมันจะจำลองเหมือนเราใส่แผ่น ซี ดี เข้ามาครับ การใส่แผ่น ซี ดี เข้ามาข้อดีคือ นะครับ โปรแกรมสแกนไวรัสหรือตัวไวรัสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปลบข้อมูลในแผ่น ซี ดี ของเราได้นะครับ มันก็เหมือนตัวแผ่น ซี ดี ของเรานะครับ ก็คือข้อดีของมันนะครับ เพราะว่าแผ่น ซี ดี มันจะเขียนข้อมูลได้อย่างเดียว เขียนกับอ่านได้นะครับ ไม่สามารถลบได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาของไฟล์ที่จะใช้อ่านครับ กับตัวโปรแกรมก็จะมีนี่เลยนะครับ ที่ผม เตรียมไว้ให้คือโปรแกรมคอมเบื้องต้น .iso พวกนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมคอมเบื้องต้นนะครับ มันก็มีโปรแกรมพวกที่เป็นโปรแกรมแคคนะครับ โปรแกรมที่ เขาเรียกว่ามีลิขสิทธิ์ใช้งาน สิบห้า วัน แล้วก็ต้องลง ซื้อตัวโปรอะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะมี ตัวคีย์ให้ในการลงนะครับ เพราะว่า เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เป็นโปรแกรมเบื้องต้นดูหนังฟังเพลงเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของโปรแกรม Ultra ISO เก้าจุดห้าสาม นะครับ ในส่วนของคลิปข้างต้นนะครับ เราได้ลงโปรแกรมในส่วนของตัว เซเว่น zip ไว้แล้วนะครับ เซเว่น zip คือโปรแกรม เจ็ด zip ตัวนี้ครับ เจ็ด แซด ตัวนี้นะครับ เรายังไม่ได้ลงโปรแกรม WinRAR นะครับ ในการอ่านไฟล์ .rar ตัวนี้ครับ เป็นนามสกุลของไฟล์โปรแกรม WinRAR นะครับ แต่ว่า มันสามารถใช้โปรแกรม เซเว่น zip ในการแตกไฟล์ได้นะครับผมจะเลือกมาที่ครับ เซเว่น zip ขยับมาอีกหน่อยนึง เซเว่น zip นะครับ มันก็จะบอกว่าแยกไฟล์เอกสารไปที่นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ชื่อนี้เห็นไหมครับอ่าการการแยกไฟล์แตกไฟล์นะครับ ก็ผมก็จะพูดถึงคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นแยกลงที่นี่นะครับ กรณีที่ข้างในตัวไฟล์นะครับที่มันอัดซิปอยู่เนี่ยมันไม่มีโฟลเดอร์อยู่เลย มีไฟล์ย่อยๆเต็มไปเลย หนึ่งร้อย ไฟล์นะครับ คำว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ มันก็จะแยกทั้ง หนึ่งร้อย ไฟล์ลงมาในโฟลเดอร์ของเราเลยนะครับทำให้เรามอง อ่าไฟล์ที่มันมีอยู่ในโฟลเดอร์ก่อนหน้ากับไฟล์ หนึ่งร้อย ไฟล์ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย มัน ซับซ้อนนะครับ เราไม่รู้ว่าไฟล์ไหนเป็นไฟล์ไหนบางทีเราต้องการเรียกใช้งานแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็จะได้ลบทิ้งนะครับ ก็จะทำให้มันยุ่งยากนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกไปที่แยกไฟล์ไปที่นะครับ มันก็จะสร้างชื่อโฟลเดอร์ชื่อเดียวกับตัว ชื่อไฟล์ต้นทางที่เราจะต้องการแตกมันออกมา ตัวนี้ก็จะได้ง่ายกว่านะครับผมเลือกตรงนี้ปุ๊บ นะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์เห็นไหมครับโฟลเดอร์ตัวนี้ก่อนหน้านี้มันจะยังไม่มีนะครับ ผมแตกไฟล์ปุ๊บมันจะสร้างโฟลเดอร์ให้เรานะครับ แล้วเอาไฟล์มาใส่ในโฟลเดอร์ให้เราเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ ไปนะครับ เราก็จะมากดติดตั้งเห็นไหมครับ ถ้าเรามองเห็นนามสกุลไฟล์ exe เนี่ยสมมติว่ามันมีสองไฟล์ครับ พี่ๆก็จะได้รู้ว่าอ่า exe นะก็คือ อ่าไฟล์โปรแกรมหรือไฟล์แอปพลิเคชันที่จะต้องติดตั้งนะครับ เราก็จะได้รู้เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เปิดการดูนามสกุลไฟล์เนี่ย เราจะไม่รู้นั่นเองนะครับ ผมจะมาคลิกนะครับ กด next ไปนะครับ กด I accept นะครับ กด next นะครับ กด next next พวกนี้ก็ตั้งไว้เลยนะครับ กด next นะครับ ตัวนี้ก็กด run โปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็กด enter นะฮะ register code นะครับผม ตัวนี้ผมก็จะมี serial ให้นะครับ ก็ serial พวกนี้ก็เกิดจาก คนที่เขาซื้อใช้งานแล้วนะครับ ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับตัวโปรแกรม Ultra ไอ เอส โอ ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือสมมติว่าผมบอกว่ามันใช้อ่านนะครับ โปรแกรม นามสกุล ไอ เอส โอ เห็นไหมครับ ตัวนี้ของผมเป็นโปรแกรมเมื่อก้นเป็นนามสกุล .iso นะครับ ผมก็จะคลิกขวานะครับ เลื่อนไปที่ Ultra ไอ เอส โอ แล้วครับ แล้วก็ Mount to Drive นะครับ Mount to Drive ตัวนี้หมายถึงว่า เหมือนกับว่าตอนนี้เราจะใส่แผ่น ซี ดี เข้ามานะ อย่างตัวนี้ผมให้ดูก่อนนะครับว่า ในไดรฟ์ E ของผมเนี่ยยังไม่มีอ่า ซี ดี เข้ามาเห็นไหมครับอ่าก่อนหน้านี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่เสียบตัว ดี วี ดี ROM นะครับ ตัวเนี้ยพอเราติดตั้งโปรแกรม .iso นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว ดี วี ดี ขึ้นมา หรือว่าช่อง ซี ดี ขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้มันมันจำลองขึ้นมานะครับ ผมก็จะเอานะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวโปรแกรมตัวเนี้ยเมาส์นะครับ ก็คือส่งไปยังนะครับ ส่งไปยังนะ ได E เห็นไหมครับ ได E นะครับ ผมก็คลิกนะครับ ปั๊บนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยจะไปเปิดอยู่ในได E นะครับผม นะครับ มาแล้วนะครับ พอมาแล้วเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเนี่ย ใช้งานได้ได้ง่ายครับ กรณีที่ ตัว โปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ เราลืมปิดโปรแกรมสแกนไวรัส หรือไวรัสมันกินโปรแกรมของเราไปนะครับ เราก็แค่กด eject ครับผม eject eject เฉยๆ แล้วก็ไป mount to drive มาใหม่ครับ ก็แค่ไป mount to drive มาใหม่นะครับผม refresh นะ ตอนนี้ไฟล์มันออกไปแล้วนะ ก็เราก็แค่ไป mount to drive มาใหม่ครับ เมาส์มาใหม่ ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสให้เรียบร้อยแล้วก็เมาส์มาใหม่นะครับ พอเมาส์มาแล้วนะครับ กด refresh นะครับ ตัวไฟล์มันก็จะเข้ามาเห็นไหมครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม ultra dot I S O นะครับผมไม่ยากนะครับผมโปรแกรมนี้นะครับ ใช้ในการจำลองได้เข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้การติดตั้งโปรแกรม ultra dot I S O นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆช่างได้นะครับ ขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์ subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้